ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำระบบใหม่ก็คือระบบบันทึกกิจกรรม Homeroom นะครับในปีการศึกษา 2565 นี้นะครับเราจะลดกระดาษนะครับก็คือเมื่อก่อนนี้โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์เนี่ยจะมีสมุดบันทึกกิจกรรม Homeroom นะครับเป็นเล่มสีขาวๆนะครับเราก็จะมาติ๊กติ๊กติ๊กกันว่าเรา Homeroom อะไรไปบ้างนะครับประชุมระดับ ประชุมเรื่องอะไรบ้างมีใครขาดประชุมบ้างใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำเป็นระบบออนไลน์ขึ้นมานะครับโดยที่ระบบนี้นะครับเราจะมีวิธีการใช้งานเป็นแบบนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้คุณครูที่ปรึกษานะครับก็เข้าไปที่ หน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับมันก็จะมีตรงนี้นะครับระบบบันทึกกิจกรรม Homeroom ตัวนี้นะครับทีนี้ไอ้ระบบบันทึกกิจกรรม Homeroom เนี่ยนะครับมันจะใช้คู่กันกับระบบ แจ้งเช็คชื่อ นักเรียนหน้าแถวนะครับก็คือเราจะเรียกวันมานะครับ วันมาหรือวันขาดของนักเรียนเนี่ยจากระบบเช็คชื่อนักเรียนหน้าแถวนะครับมันก็จะวิ่งไปหาที่ระบบบันทึกกิจกรรมโฮมรูมเลยนะครับคุณครูที่ปรึกษาเนี่ยจะได้ไม่ต้องทำรายชื่อนักเรียนมาหรือนักเรียนขาดสองรอบ3รอบนะครับอย่างที่เราเคยทำกันมานะครับเรามาดูวิธีการใช้งานกันก่อนดีกว่านะครับก็กดเข้าไปที่แบบบันทึกกิจกรรมโฮมรูมนะครับมันก็จะขึ้นหน้าตาลักษณะเป็นประมาณนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะเปิดที่ภาคเรียนที่ 1 ก่อนปีการศึกษา 2565 นะครับแล้วก็กดที่เลยครับภาคเรียนที่ 1 พอคุณครูได้กด เข้าไปที่ภาคเรียนที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ username กับ password นะครับใช้เหมือนกันกับระบบเยี่ยมบ้านเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างก็ใคร ที่อยู่ในระดับชั้นไหนก็ M 5-10 ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างผมเอาเป็นม.5/10 ละกันนะครับ password จะเป็น จอมสุรางนะครับเหมือนระบบเยี่ยมบ้านเลยนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าระบบเข้าไปนะครับพอกดเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีคำว่ายินดีต้อนรับระดับชั้นใช่ไหมครับทีนี้ยินดีต้อนรับตรงนี้เราจะต้องเป็นคุณครูที่ปรึกษานะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไม่ได้ใส่รายชื่อครูที่ปรึกษาทั้งหมดลงไปเนื่องจากว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเพิ่มอาจจะมีการลดขึ้นมานะครับแล้วก็ เมนูแรกที่เราจะต้องทำก็คือปรับปรุง ชื่อข้อมูลของคุณครูที่ปรึกษาก่อนก็กดเข้าไปใช่ไหมครับก็มีชื่อสกุลของคุณครูที่ปรึกษาตอนกแล้วก็ตอนขอนะก็ใส่ไปนะครับ นะครับแบบนี้นะครับก็ใส่ชื่อคุณครูที่ปรึกษาลงไปนะครับแล้วก็กดปรับปรุงข้อมูลนะครับขออนุญาตใช้ ชื่อของคุณครูเมธาวีแล้วก็คุณครูสุมาพรนะครับแล้วก็กดปรับปรุงข้อมูลนะครับ พอเราปรับปรุงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็จะมีชื่อคุณครูขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับก็คืออันนี้หมดเมนูแรกนะครับ หมดไปเมนูแรก นะครับถ้าเกิดว่าใครมีชื่อคุณครูคนที่3ขึ้นมานะครับก็ใส่พิมพ์ต่อท้ายได้เลยครับก็อาจจะเป็นคุณครูสุมาพรล้อฟอแล้วก็ใส่ชื่อคุณครูที่ปรึกษาคนที่3ไปก็ได้นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับเราจะต้องมาบันทึกกิจกรรมโฮมรูมกันแล้วนะครับเราไปที่เมนูที่2นะครับ บันทึกการจัดกิจกรรมโฮมรูมนะครับเป็นปุ่มสีฟ้าตัวนี้นะครับ พอเราเข้ามาบันทึกกิจกรรมโฮมรูมนะครับตรงนี้มันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับปุ่มสีเหลืองก็คือโฮมรูมครับส่วนที่1นะครับแล้วก็บันทึกประชุมระดับนะครับประจำสัปดาห์ก็คือส่วนที่2นะครับเป็นแบบนี้นะครับเราจะต้องแยกกันนะครับระหว่าง2ส่วนนี้นะครับก็คือ สีเหลืองเนี่ยก็คือในแต่ละวันที่เรา มาทำการโฮมรูมนักเรียนนะครับโฮมรูมนักเรียนแล้วเรามีอะไรไปบ้างนะครับเราก็ ใส่เข้าไปในนี้นะครับไปดูที่สีเหลือง ส่วนสีฟ้านะครับก็คือ ประชุมระดับประจำสัปดาห์นะครับเรามาดู บันทึกโฮมรูมประจำสัปดาห์ก่อนก็กดเข้าไปแล้วใช่ไหมครับกดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะทำแบบยืดหยุ่นสักนิดนึงก็คือเราต้องดูก่อนว่าสัปดาห์ มันจะมีสัปดาห์เท่าไหร่ก็ผมก็เลยทำเผื่อไปเป็นแค่ถึงสัปดาห์ที่1ถึงสัปดาห์ที่20เลยนะครับอ่ะยกตัวอย่างสัปดาห์ที่1ก่อนนะครับสัปดาห์ที่1ก็คือวันที่ สัปดาห์ที่1ของที่เรามาเรียนกันก็ คือใส่วันที่นะครับ เดือนที่แล้วก็คือใส่วันที่เราเปิดเรียนวันที่17แล้วก็ใส่วันที่17ครับ เราใส่ รายละเอียดหัวข้อการโฮมรูมกันก็ได้ ผมก็อาจจะบอกว่ารายละเอียดโฮมรูมก็คือแบ่งเวรทำความสะอาด ห้องเรียนอะไรเงี้ยครับเราก็ อาจเขียนหรือว่าพิมพ์อธิบายลงไปนะครับผู้บันทึก ก็จะเป็นเนี่ยครับก็เลือกเอาว่าวันนั้นใครโฮมรูมนะครับ กดบันทึกเข้าไป ฟึบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราจะเพิ่มต่อใช่ไหมครับก็คือใน1สัปดาห์เนี่ยมันอาจจะมี หลายวันก็คือเราบันทึก17ไปเรียบร้อยแล้วเรากดเพิ่มใหม่ๆอีกทีหนึ่งนะครับเข้าไปวันที่18นะครับเดือนที่แล้วนะครับ นะครับก็ อาจจะเป็นคุณครูสลับกันก็ได้ครับก็กดบันทึกข้อมูลลงไปนะครับทีนี้แต่ละสัปดาห์มันก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็ใส่เข้าไปนะครับเลือกสัปดาห์ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ลงไปเรียบร้อยครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการมาแบบดูว่าอันนี้คือปุ่มที่1นะครับ ก็คือเพิ่มโฮมรูมประจำสัปดาห์ ทีนี้มีปุ่มที่2นะครับ ปุ่มที่2คือข้อมูลบันทึก รายการโฮมรูมนะครับ ข้อมูลบันทึกรายการโฮมรูมก็กดเข้าไปก่อน ปึ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะให้เรามาเลือกนะครับว่าเรา อาจจะบันทึกแก้ไขหรือว่าลบ นะครับ สิ่งที่เราพิมพ์ผิดลงไปก็ได้นะครับ ก็เลือกข้อมูลสัปดาห์ที่1ก่อนนะครับ เห็นไหมครับที่เราบันทึกไปเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับนี่แบ่งเวรทำความสะอาดทดสอบระบบอะไรเงี้ยครับ เราอาจจะแก้ไขได้นะครับ เราอาจจะแก้ไขได้แบบนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้เราก็แบบ แก้ไขเข้าไป หรือเราจะลบ เราก็ลบได้นะครับ หรือเราจะเพิ่มข้อมูลโฮมรูมใหม่อีกก็ได้นะครับ เราก็ เลือกเอานะครับ ตามความเหมาะสมของเรานะครับ สามารถเพิ่มลบแล้วก็แก้ไขได้ในหัวข้อนี้ครับ หัวข้อนี้นะครับ ข้อมูลบันทึกการโฮมรูมนะครับ โอเคครับ อันนี้คือเราก็บันทึกไปในแต่ละวันในแต่ละวันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ต่อไปบันทึกข้อมูลประชุมประจำสัปดาห์นะครับ เหมือนข้างบนเลยครับ เหมือนข้างบนเลย แต่แตกต่างจากที่เราประชุมประจำสัปดาห์ที่เราโฮมรูมประจำทุกๆวันนะครับ เป็นแค่สัปดาห์ละ1ครั้งก็กดเข้าไป นะครับ ก็เราก็เลือกสัปดาห์ก่อนที่เราจะเลือกประชุมนะครับยกตัวอย่างเช่น ของม.5 นะครับ จะเป็นวันอังคารใช่ไหมครับ เป็นวันอังคารวันอังคารที่17เวลา 15.10.00 อะไรประมาณนี้ครับจำนวนนักเรียนที่เข้าประชุม 40 คนจำนวนนักเรียนขาดประชุม 1 คนอะไรครับรายชื่อนักเรียนที่ขาดประชุมใครก็เขียนเข้าไปนะครับ2อะไรก็ขาดเข้าไปรายการอบรม ถ้าวันนั้นไม่มีการประชุมก็ไม่มีการ ประชุม ระดับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นสัปดาห์เข้าไปกดบันทึกข้อมูลนะครับ เราต้องการจะแก้ไขก็เหมือนกันครับ กดข้อมูลประชุมประจำสัปดาห์ เลือกเอาเลยนะครับ มันก็จะมีตรงนี้สามารถแก้ไขได้เพิ่มได้ลบได้ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้2อันนี้แตกต่างกันตรงที่ว่าไอ้ตรงนี้เราต้องบันทึกโฮมรูมประจำทุกๆวัน ส่วนอันนี้คือเราบันทึกแค่สัปดาห์ละ1ครั้งก็พอนะครับ2อันนี้เดี๋ยวมันจะสามารถไปพิมพ์เป็นรูปเล่มได้นะครับเรามาดูว่าถ้าเราบันทึกตรงนี้ไปเป็นประจำ ทุกสัปดาห์หรือทุกๆวันที่เรามาโฮมรูมเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะไปปรากฏตรงไหนนะครับ เราก็มาดูที่หน้าหลักก่อนนะครับ อันแรกนะครับรายชื่อที่ปรึกษาเคลียร์แล้วนะครับ บันทึกกิจกรรมโฮมรูมก็คือเป็นลำดับที่2อันนี้เราต้องบันทึกทุกวันแล้วก็ทุกสัปดาห์ในการประชุมนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือพิมพ์รูปเล่มนะครับ พิมพ์รูปเล่มนะครับ กดสีเขียวได้เลยครับ สีเขียวตัวนี้มันจะมีหน้าปกใช่ไหมครับกดที่หน้าปก ถ้าคุณครูนะครับ ใส่ชื่อคุณครูที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในแบบฟอร์มของโรงเรียนเลย กดพิมพ์ ใช่ไหมครับมันก็จะมีชื่อคุณครูที่ปรึกษามาเลย ใช่ไหมครับขึ้นมาแล้วก็ภาคเรียนที่เท่าไหร่ปีการศึกษาอะไรมันก็จะขึ้นมาให้เรา โดยอัตโนมัติเลยนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับใบรองปกก็ เป็นรูปแบบตามฟอร์มของโรงเรียนเลยนะครับก็เรียกตารางสอนมาให้เราด้วยนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สั่งพิมพ์ได้เหมือนเดิมนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับนโยบายโรงเรียนแล้วก็ใบเซ็นชื่อตัวนี้นะครับเดี๋ยวรอฝ่าย บริหารกิจการนักเรียนส่งแบบฟอร์มมาให้เดี๋ยวก็จะมีให้เซ็นชื่อนะครับ เหมือนระบบ เยี่ยมบ้านนะครับทีนี้เรามาดูที่บันทึกการมาเรียนก่อนนะครับดูบันทึกการมาเรียนนะครับหัวข้อที่5ไอ้ที่ผมบอกว่าบันทึกการมาเรียนเนี่ยมันก็จะใช้คู่กันกับระบบ แจ้งเช็คชื่อหน้าแถวใช่ไหมครับแจ้งยังไงก็ดูนะครับกดตรงนี้ก่อน1ครั้ง เราก็เลือกเดือนที่ต้องการพิมพ์ก่อนนะครับวันนี้นะครับที่ผมอัดคลิปอยู่ก็คือวันที่13นะครับวันที่13เดือนมิถุนาใช่ไหมครับแสดงว่า เดือนพฤษภาก็คือตั้งแต่วันที่17ถึงวันที่31เนี่ยนะครับ เราหมดเดือนเรียบร้อยแล้วนะครับเราหมดเดือนเรียบร้อยแล้วก็คือเดือนพฤษภาปี65ใช่ไหมครับเราก็เลือกเดือนเลยพฤษภาคม ปี65นะครับกดปุ่มตกลงนะครับปึ๊บ มันก็จะเรียกนะครับมันก็จะเรียก นะครับจำนวนตัวนี้ขึ้นมาให้ เห็นไหมครับก็คือแสดงว่า เต็ม11ก็คือเต็ม11วันเต็ม11วันยังไงนะครับเราดูนะครับเดือนพฤษภาใช่ไหมครับเดือนพฤษภาเราเริ่มตั้งแต่วันที่17ใช่ไหมครับก็1วัน2 3 4วันครับไม่นับเสาร์อาทิตย์5 6 7 8 9นะครับ10แล้วก็วันสุดท้ายคือวันที่31คือ11วันนะครับ นิชนันนะครับก็มาทั้งหมด10วันขาด1วันมันก็จะคำนวณให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับไม่นับวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดของทางราชการครับถ้าคุณครูได้กรอก ไปในระบบนี้นะครับในระบบแจ้งเช็คชื่อหน้าแถวตรงนี้นะครับ ครบใช่ไหมครับก็มันก็จะเรียกข้อมูลขึ้นมาให้เราได้เลยนะครับ ลักษณะนี้อย่างเช่นณัฐนิชาเปลี่ยนสุวรรณเนี่ยน่าจะลาออกนะครับเขาก็ไม่มาเลยสักวันหนึ่งนะครับแต่รายชื่อยังเขายังไม่ได้มาทำเรื่องลาออกก็จะขึ้นแจ้งในลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับเดือนพฤษภาแล้วนะครับให้คุณครูระวังอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าคุณครูจะปริ้นครับถ้าคุณครูจะปริ้นเดือนแต่ละเดือนนะครับยกตัวอย่างเดือนมิถุนาให้หมดเดือนไปซะก่อนนะครับก็คือวันนี้เดือนมิถุนาใช่ไหมครับแต่มันยังไม่หมดเดือนมันยังไม่หมดเดือนใช่ไหมครับมันยังไม่หมดเดือนมันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ นะครับแสดงว่าเดือนมิถุนามันเต็ม21วันเห็นไหมครับมา7ขาด14มันคืออะไรนะครับ ก็คือเดือนมิถุนาใช่ไหมครับมันมีวันหยุด1วันคือวันที่3ตัวนี้นะครับแล้วก็นับวันเสาร์อาทิตย์ไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีเต็มทั้งหมด21วันแต่เราวันเนี้ยคือวันที่13ใช่ไหมครับวันที่13เราก็จะนับ1 2 1 2นะครับวันที่3หยุดใช่ไหมครับแล้วก็3 4 5 6 7 8ที่จริงมันได้แค่ 8 วัน ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันยังนับเผื่อไป เพราะฉะนั้นในการปริ้นแต่ละเดือนนะครับ ต้องรอให้หมดเดือนก่อน ให้ขึ้นเดือนใหม่ก่อนครับ มันถึงจะปริ้นแล้วข้อมูลมันจะสรุปครบ พอดีนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะสรุปข้อมูลให้เราโดยที่คุณครูไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ครั้งหนึ่งก็ทำแค่หน้าแถวตอนเช้าก็พอแล้วนะครับกลับหน้าหลักไปนะครับ เหลืออันสุดท้ายนะครับ ก็แบบบันทึกโฮมรูมประชุมระดับนะครับ แบบบันทึกโฮมรูมประชุมระดับ กดตรงนี้นะครับ เราก็ที่เรากรอกไปนะครับ ที่เป็นปุ่มสีเหลืองกับปุ่มสีฟ้านะครับ ก็เลือกสัปดาห์ที่เราต้องการพิมพ์นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมทดสอบก็คือสัปดาห์ที่ 1 ไปใช่ไหมก็เลือกสัปดาห์ที่ 1 กดตกลงใช่ไหมครับ สิ่งที่เราพิมพ์ไปนะครับ ก็คือนี่ที่เราพิมพ์วันที่ 17 ไปนะครับ แบ่งเวรเลือกหัวหน้าห้องทดสอบระบบนะครับ มันก็จะทำเป็นในรูปแบบฟอร์มของสมุดเล่มสีขาวเลยนะครับรายชื่อนักเรียนที่ขาดประชุมมีใครบ้างอะไรครับ ไม่มีการประชุมระดับแล้วเราก็สั่งปริ้นได้นะครับ สั่งปริ้นได้ เดี๋ยวผมอาจจะขอแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับ มันยังไม่ได้เรียงตามวันที่ตามหลักสากล เดี๋ยวจะแก้ตรงนี้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ระบบนี้นะครับ ระบบนี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับคุณครูที่ปรึกษาครับ สามารถเอากลับไปกรอกย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีระบบตรวจสอบของหัวหน้าระดับว่าใครส่งไม่ส่งอะไรยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าหากมีปัญหา อยากจะให้ปรับปรุงเพิ่มเติมหรือแก้ไขนะครับ ก็แนะนำมาได้นะครับ อยากจะให้เพิ่มตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้ หรือว่าใช้งานไปเรียบร้อยแล้วมันมีปัญหาตรงไหนมีบั๊กตรงไหนบ้างก็แจ้งมาได้นะครับ วันนี้ เอาไว้แค่นี้กันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ